สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ผมปอนครับ
โอครับ
กิฟค่ะ
อยู่กับพวกเรา 3 คนอีกครั้งหนึ่งนะครับ กับช่อง IPOND TV นะครับ อันนี้ก็จะเป็น KPOP อีกหนึ่งวง
ครับ
อ่ะฮะ
หลังจากที่เราอัดไปพร้อมกันกับ CLC นะครับใน
ใช่
ใช่แล้ว
อันที่แล้วนะครับอันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งวงที่เรียกได้ว่ารอคอยกันไม่แพ้ CLC เหมือนกัน เพราะว่านานนานแบบนานม
ใช่ นานม
ใช่หายไป
าก
าก
นานหายไปนาน
ตั้งแต่เพลงล่าสุดคือเพลง Savage ป่ะ
ๆใช่สเว
Savage โอ้โห ก็ร่วมปีกว่า
อืม
ก็กลับมาแล้วกับเพลงใหม่ที่ชื่อว่า Favorite Boys นะครับจากหนุ่มๆ
ครับผม
ACE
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 นั่นเอง ซึ่งเอาจริงๆต้องบอกว่าเราตามวงนี้มาตั้งแต่เพลงแรกๆเลยเนาะตั้งแต่ Cactus
เพลงแรกเลยแหละตั้งแต่แคคตัสเลยแหละ
แล้วเราก็แบบเต้น cover เพลงนี้ด้วย
ใช
อ่าใช่
่
ซึ่งเหมือนเรามองเห็นบางอย่างในศักยภาพของน้องๆอะ
คือเอาถ้าพูดตรงๆเลยนะว่าแบบคนส่วนใหญ่อาจจะไม่ได้รู้จัก ACE เยอะ
ACE เยอะ
อืม
มากมากเท่าไหร่ แต่แบบสำหรับพวกเราแล้วเรารู้สึกว่าเวลาเราพวกเราจะเป็นคนที่แบบว่าเวลาดูบอยแบนด์หรือเกิร์ลกรุ๊ปใหม่ๆอ่ะคือเราจะไม่ดูผ่านๆนะ
ก็
อืม
คือเราจะฟังแม้กระทั่งเพลงดูท่าเต้น คือเราเหมือนเราเห็นบางอย่างในวงเนี้ยมันมีของอ่ะ
ใช่
ใช่
ทั้งไม่ว่าจะเป็นร้องหรือเต้นหรือ performance โดยรวมมันครบอ่ะแล้วเราก็เลยรู้สึกว่ามันน่าติดตามแล้วอยากเอาใจช่วย
ครบมันครบ มันครบ ใช่ จริง
เออ
แล้วก็หลังๆมาเขาก็กระแสดีในถ้าพวก
ใช่ใน
อืมอืมอืม
อินเตอร์อะ
อ่า
อืมใช่กระแสดีขึ้น
คือเราก็พยายามเชียร์มาตลอดแหละ อืม
แบบไม่เคยทิ้งเลยนะ ถึงแม้ว่าแรกๆเราจะไม่ได้ทำ
ใช่
react ก็เหอะแต่เราก็แบบพยายามปั่นวิวช่วยแชร์ช่วยน้องทุกอย่างแบบโหช่วยน้องจริงๆอ่ะ
อืม ใช่
เป็นอีกหนึ่งวงที่แบบเรารักเหมือนกันเพราะว่าเด็กๆเก่งจริงๆ
อืม เก่งมาก
มากๆจริงๆเนาะนะครับผมก็เดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับกับมิวสิกวิดีโอเพลง Favorite Boy จากทั้ง 5 หนุ่ม ACE ว่าจะเป็นยังไงนะครับ
ๆ ครับ มาเอาถึงก็เอาอย่างนี้เลยเหรอ
เล่าด้วย
น้องเจสัน
โอ้โห backup เยอะมาก
โอ้ โอเคชัน โทเคบี
Favorite Boy
ตาไม่แดงไม่มีแรงเดินแล้ว
โอ้ย
เมลาเว
มีความมีความ
ผมยาว
ดงยอน
มีความจีนจีนอ่ะ
จีนจีน เนี่ยไหมชุดเราก็แบบว่าเป็นจีนจีน เมย์มีเจาะจมูก
เจาะ
มาแล้วเจ
ด้วย
จมูก
สัน
อุ้ยทำผมน่ารักอีกแล้วอ่ะ โอ้โห
โอ้ เมื่อกี้ของเขาใช่ไหม
ของเขาเอง
ใช่ ว้าวโห
ว้าว
โคตรเท่เลยอ่ะ
วิหล่อ
หล่อหล่อขึ้นเยอะมากเลยอ่ะ มาแล้ว
เมนฉันเองคุณจุน
จุน
เป็นการ mix and match เสื้อผ้านะ ให้มันเป็นความแบบเป็นยุคเก่าอะยุคใหม่ผสมกัน อันนี้ใครอ่ะ
ใครอ่ะ เราน่าจะเป็นดงยอน
ใครอ่ะ หรอ
เฮ้ย หรือชาญวะไม่มั่นใจเหมือนกัน
เออ
เฮดเบ
โอ้ย โอ้ยชุดนี้สวยโชว์เอวอีกแล้วอ่ะ
หนูลูกเอ้ย
โอ้ย
เออเขาชอบใส่เสื้อ crop เนาะโชเอลเออ
เออถ้าครับ หลายเพลงละ
body เขาดี
เออนี่ไงใส่หัวเนี้ยเหมือนตอนที่เอาผ้าแดง
เออ
โอ้ยชุดนี้สวยอ่ะ
เห็นชุดนี้แล้วถ้าไม่ย้อนกลับไปคิดถึงแบบเพลงแรกๆเลยอะ
เออ
Favorite Boys
วู้
น่า
โอ้โห
วี
รุนแรงเหลือเกิน วู้
หลังๆก็คือเน้นไปกับ
อืมมันต้องใช้เพิร์ฟ
หนัก
ใช้
ช่วยไง
เออช่วย
performance อืม
คุยน้องวาวน่ารักมากเลยอ่ะ
โอ้ยน่ารัก
โอ้ยใส่แว่นน่ารัก
เออ อืมคุณจูนชุดนี้ก็คือ ยูนิเซ็กซ์นะมันมีความยูนิเซ็กซ์
ใช่มาอยู่ในเซ็ก
ใช่ใช่
เราชอบที่เขาเอาผ้าไนกี้มาโพก
อ่า อ่า
เนาะมาดูแบบนี้ดิ
โอ้ยดงยอน
จ้
โอ้ยเจาะ
อ่ะ
าขนมจีน
จมูก
ขนมจีน
ชอบความเจาะจมูกอ่ะ
อ๋อโยนทอยลูกเต๋า
เล่นอะไรอะเล่นอ๋อ เล่นไพ่
โหเต้นหนักเหมือนเดิม
เต้นหนักเหมือนเดิม
อืม
เหนื่อยจริง
จริง
เล่นวงเนี้ยเหนื่อย
โอ้ยท่าสวย อู้
วู้
โอ้ย
ใครอะ
ใครใครเอ่ย
ดงยอนเน็ต
ดง
อ่
นั่นไง
ยอน
า
อุ้ย โอ้
โอ้
ย
โอ้
เสถียรท่อนวาย โอ้
โอ้ยขายของกันสุด
อุ้ยแม่
มัน
เอ้ยผมยาวสวยเด้อหน้าสวยมากอ่ะ
ปรมาจารย์เลยอะอาทิมานอะ
เออ
ผมยาวหน้าสวยมาก
ใช่มันสวยมาก
โอ
โอ้้
ย
ย
โอ้ยเขาดูกลับมาแบบเต็มที่มากเลยอ่ะ
โหเต้นหนักจัง
หนักหนักมาก
ชุดขาวไม่ได้โชว์สะดือแค่คนเดียวใช่ไหม
อ่า
ใช่
เมื่อกี้
ใช่
น่าจะเป็น pattern เดียวกัน
เหมือนเห็นสองคนเออ
หลายคนเลย เขย่าไฮโลเหรอ
โอ้ย
โอ้ ดีอย่างแรกต้องพูดเลยคือเสียดายอย่างหนึ่ง
อ่า
ชุดผมยาวอ่ะน้อย
อ่าชุดจีนน้อยเออซีนนั้นน่ะน้อย
คือ
มันสวยมากเลยนะเอา
เสียดายสวย
มันสวยมากมันแบบปรมาจารย์ที่มานอ่ะมันแบบโอ้โหมัน
จริง
เอาจริงๆอยู่จำรูปคอนเซปต์ได้ไหมที่ถ่ายใต้น้ำอ่ะถ้ามีฉากนั้นอะใน
ส่ง จำได้แต่น้ำใช่
MV อะต้องสวยมากแน่เลยอ่ะ
ๆอ่า
แต่อาจจะถ่ายยากเขาก็เลยไม่ได้ดีเปล่าแต่อันนั้นนะเป็นคอน
เออ คอนเซปต์ที่ชัด
photo ที่แบบสวยมาก
เออสวยมากๆ
ใช่
ซึ่งแบบอยู่ในภวังค์นั้นพักหนึ่งอ่ะแบบ
อืม ใช่ดูรูปแล้วแบบ
แล้วก็ เออ
เฮ้ย
เรามีโอกาสได้ไปดูเบื้องหลังด้วยนะ
พอเห็น เออแล้วพอเห็นผมยาวแล้วแบบหน้าสวยมาก
เออจุนอ่ะแบบสวยไป
จริง
หน้าสวยมาก
เลยอ่ะ
เสียดายอะเห็นนิดเดียวใน MV แต่ไม่รู้มันรู้สึกเหมือนจะมีภาคต่อหรือเปล่าเห็นเขาทิ้งท้ายแบบไปที่แบบ
เออ เออเหมือนจะมีต่อ
ฉากอะไรสักฉากอยู่ของประเทศ
อืมอืม
อืม
จีนเนาะแต่สวยจริงคอนเซปต์
สวยสวยคอนเซปต์ดี
ดีชุดขาวดี
ชุดขาวดีที่เป็น
ที่
hook แรกอืม
ชุดแบบว่าทำให้เราย้อนกลับไปสมัยแบบแคคตัสแล้วก็หลังจากนั้นอีกนิดนึงอะไรเงี้ย
อ่า คือตั้งแต่แรกจนจบเพลงเนี่ยเราจะเห็นเหมือนที่เราพูดกันเมื่อกี้คือชุดมันเป็นแบบเป็นสมัยใหม่กับสมัยเก่าที่เอามา
อ่าฮะอ่าฮะ
เป็นร่ว
mix กัน
มีความ match กัน
มกัน
ชุดอันสุดท้ายก็เป็นเสื้อคลุมแบบจีนใช่ไหมแต่ข้างในคือยังเป็นแบบเสื้อยืดกางเกงยีนอ่ะ
อ่า
อ่าใช่
เออคือมัน
มาประยุกต์
ฮิปฮอป boy อ่ะฮะ
เออเออมันเป็นความแบบ mix and match กัน
ร่วมกัน
เท่
เออเท่ๆพี่ปอนชอบอันนี้มาก <laughs> ที่ไนกี้
ไนกี้ใช่ก็พี่บอกว่ามันคือเขาเอาไนกี้มาใส่มันแสดงถึงความแบบ
เออ เออ
ๆอ่าฮะ
ตะวันตก
เออเท่อะ
อ่า
ไปอีกขั้นหนึ่งนึกออกปะ
เออ
อ่าอ่า
อืม
แต่ว่าชุดก็ยังคงเป็นแบบจีน
ใช่เอเชียอ่าฮะ
อ่า
เอเชียอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ยังมีความตะวันตกมันก็ดูแบบเท่อะของ
อืม
ส่วนนี้ชอบชุดแดงที่แบบ
จุนนะ
อ่า
ว่าเป็นแบบว่าแขนกุดข้างหนึ่งแขนยาว
เป็นยูนิเซ็กซ์แล้วก็จะมี
ยูนิเซ็ก
ข้างหนึ่งใช่
จะ
เห็นหลายชุดอยู่นะเพลงเนี้ยนะ
อืม
สวย
สวยแล้วก็โอ้เพลงก็ดีเพลงภาษาอังกฤษบอกว่า
อ่า
Favorite Boys
เป็นบอยแต่ภาษาเกาหลีเนี่ย
แต่ว่า โดกิบิโดกิบิก็คือ Goblin
โทเคบิเนี่ย กอบลิน
ซึ่งก็ไม่รู้ว่ามันเขาสื่อความหมายยังไง
การตีคอนเซปต์ของเขาก็คือเป็นกอบลินแบบไหนที่เราอยากจะรู้อืม
อืมใช่
แล้วก็ท่าที่เห็นฉันก็จะเป็นท่าเขย่าไง
อ่า
ที่เราแซวว่าไฮโลอ่ะ
อืมแล้วก็แบบ
เออแต่จริงมันเป็นน่าจะเป็นลูกเต๋านะถ้าเอาแบบตามความคิดเราเพราะแบบเราก็โยน
เหมือนเออเหมือนเขย่าอะไรสักอย่างแล้วก็แบบเหมือนโยน
มันก็โยน
เออ
อะไรอย่างเงี้ย
ไฮโลหรือเปล่าก็เห็นบอกไง
แต่เมื่อกี้คือมันมีจริงๆนะเห็นใช่ไหม
ใช่ใช่
เห็นที่มันปล่อย
เออ
เห็นแบบเขย่า
ออกมา
เออ
ตอนที่รวมกลุ่มกันแล้วแบบบุ้ม
เออ
ที่จะเป็นเจสันปะเจสันเขย่าแล้วก็
เออเจสันเป็นคนเขย่า
ใช่ใช่
พุ่งออกมา โอ้โหคือดี รู้สึกว่ามันถึงเวลาแล้วล่ะที่ต้อง mass ได้แล้วนะจริง
ที่ต้อง mass แล้วแหละอืม
คือไม่ได้หมายความว่าถึงเวลาที่แบบที่ต้องเป็นที่รู้จัก
มากมากคันอ่า
เพราะอย่างนั้นก็มีอย่างตอนนี้มันก็มีคนรู้จักเยอะเหมือนกัน
อืมใช่
อ่า
เพียงแต่เราอยากให้น้องแบบผลักดันน้องไปอยู่ในจุดที่มันไปได้มากกว่านี้
สูงกว่านี้อือหือ
คือ เขาเรียกว่าไงนะคือเราอยากให้คนที่แบบมอง KPOP แบบไม่ได้มองแบบว่าแค่ผิวมันข้างนอกอะเราอยากให้มองแบบเด็กๆกลุ่มอื่น
ใช่ใช่
ใช่
น้องๆวงอื่นๆที่เขามีความพยายามเหมือนกันที่เขาพยายามจะขึ้นไปถึงจุดๆนั้นเหมือนกันแต่แค่แบบเหมือนโอกาสเขาน้อยกว่า
ถูก ให้โอกาสน้อยกว่า
ใช่บางทีแบบเราเห็นแบบวงผิวเผินที่เรารู้จักเนี่ยมันก็ยังมีวงอีกมากนะที่เรายังไม่รู้จักแล้วพอไปฟังเพลงว่าเอ้ยเพลงมันดีอ่ะ
เออ ใช่ ใช่ใช่
มันดีกว่าที่คิดใช่แต่เขา
ใช่
คือบาง
แบบไม่มีโอกาสแบบมีแรงผลักดันโปรโมทขนาดนั้น
พวกเราแบบอยาก support นะอยากดันเขาแต่คือเราก็เป็นแค่แฟนคลับคนหนึ่งเราไม่
จริง
ใช่
สามารถจะดัน
กลุ่มหนึ่ง
เขาไปถึงขนาดนั้นได้เพราะฉะนั้นมันก็ต้องเกิดจากทุกคนหลายๆคนอะไรเงี้
ใช่ใช่
ใช่
ช่วยๆกัน
ยอืมช่วยๆกัน
นะครับผมแล้วเราเคยพูดถึงตอนนั้นที่เราเคยเต้นโคฟเขาสมัย
อือฮึ
ใช่
แรกๆเราจำงานนั้นได้เลยที่เราไปเต้นแล้วคือแบบไม่มีคนรู้จักเพลงนี้
ไม่มีคนรู้จัก
เออ
แคคตัส
เลย
ใช่
แคคตัสไม่ค่อยมีใครรู้จัก
ใช่
ไม่ใช่ไม่ค่อยดีไม่มีเลยดีกว่า
ไม่มีเลย
ไม่มี
ไม่มีใครร้องตามไม่มีใครกรี๊ดตอนนั้นเราก็เกิดความสงสัยเอ้ยทำไมคนรู้จักน้องน้อยจังวะอะไรเงี้ย
ดีกว่า อ่าใช่ ทำไมคนถึงเออทั้งที่แบบ น้อง performance ดีเต้นก็ดี
ดีเต้นดี
ใช่ดี
เพลงก็
มาก
ดี
ดีอ่า
จนเรารู้สึกว่าเราอยากโคฟวงนี้ว่ะให้อย่างน้อยก็คือให้คนแบบ
อืม เห็นหน่อย
เห็นหน่อยด้วยดูเอ้ยเขาคือวง
อืม
ใช่
อะไรให้ได้ไปตามฟัง
ใช่
เอาจริงๆ เราเคยเจอสถานการณ์อย่างเงี้ยกันมาตั้งแต่ตอน Infinite แล้ว
อือหืออือหือ
จำได้ไหม
จำได้
สมัยนั้น Infinite เพิ่งเดบิวต์ใหม่ๆ
โทรแล้ววะโทรแล้ววะ
แล้วเราเคยเต้น cover แล้วเราเคยเอาเพลง Infinite ไปแข่งเต้น คำถามที่กลับมาคือคนอื่นถามว่า
วงอะไร
วงอะไรอ่ะเต้นวงอะไร
วงอะไร อืม
ทำไมไม่เห็นเคยได้ยินเพลงเลยเต้นวงอะไรอ่ะแล้วหลังจากนั้นอ่ะก็คือเหมือนพอทุกคนเริ่มรู้จักอ่ะทุกคนเริ่มเปิดใจอ่ะมัน
ใช่
แล้วก็ไปต่อๆกัน
ก็เลยเหมือนแบบ แบบพูดต่อๆกันอ่ะมันก็เลยแบบทำให้
ปากต่อปากอืม
Infinite ก็แบบค่อยๆแบบว่าดัง
มี
ดังขึ้นเป็น
ขึ้นมามีชื่อเสียง
มีชื่อเสียงขึ้นมา
ที่รู้จักมากขึ้น
ขึ้นมา เราก็เลยแบบไม่เคยรู้สึกเสียใจเลยที่แบบว่าเราทำ
ที่ผลักดันให้เขาไปอะไรเงี้ยแล้ว
ตรงนั้น
ACE ก็มีหนึ่งวงเพราะว่าตั้งแต่เพลงที่เป็น Undercover มา Savage ก็มีคน
อืม
อืม
รู้จักเยอะ
ใช่ใช่
มากขึ้นแล้วอ่า
ในหมู่บรรดาเด็กโคฟก็เต้นโคฟกัน
อ่า
เออเริ่ม
หลาย
ใช่ใช่เริ่ม
เต้นกันมากขึ้น
วงมากขึ้นซึ่งมันก็ค่อนข้างจะซาบซึ้งป
เห็น อืม
ลื้มปิ่ม
อืม
ที่แบบอย่างน้อยที่สุดก็คือที่เราต้องการมันก็แบบสำลิดผลแล้วอะ
ใช่
ใช่
กับวงนี้ ACE อะอะไรอย่างเงี้ย
อยากให้น้องไปที่รู้จักมากขึ้น
เพราะวงนี้จริงๆต้องบอกว่าก็น่าสงสารนะในความคิดเราเพราะว่ามีคนไปแข่ง
ใช่
Mix Nine ด้วยเนาะแล้วก็ติดแต่
ใช่
Mix Nine ก็ล่มไป
ล่มไปอืม
เออใช่
แล้วก็อย่างจุนชานก็ไปแข่ง
อืม The Unit
The Unit ก็เป็นชานที่ติดแต่
อื ม
อืม
เหมือนมันก็กระแสก็ไม่ได้เปรี้ยงป้าง
มัน
ใช่ใช่
มากขนาดนั้น
มันเป็นสัญญาระยะสั้นมัน
ใช่
เป็นระยะสั้นก็ไม่ได้เปรี้ยงป้างมากแต่พอกลับมารวมวงกันตอนเป็น5คนนี้ก็
ก็เลยแบบ ไม่ค่อยเท่าไหร่ อืม
คนรู้จักเยอะขึ้นนะ
เออ
อืมกระแสดีขึ้นอือฮึ
กระแสดีขึ้น
รวมพลังดีขึ้น รวมกันเราอยู่
จริงๆครับจริงๆวงนี้ต้องบอกว่าเป็นวงที่เราตั้งใจทำ reaction จริงๆเพราะว่าเราเพิ่งมาทำ reaction ไม่นานใช่ไหม
อืม
เราก็ไม่นานไม่ทันเพลงเก่า
อืม
เราก็เลยเดี๋ยวเฝ้ารอว่าเมื่อไหร่น้องจะ comeback วะหรือว่าน้องจะเป็นยูทูบเบอร์
ใช่ เออ
หรือว่าน้องจะเต้น cover น้องก็ชอบเต้น cover
เออใช่
อ่
วง
ใช่ชอบเต้น cover วง
า
อื่น
อื่น
ลงใน account ตัวเองบ่อยๆอะไรอย่าง
ใช่
อืม
เงี้ยแล้วคือแบบเฮ้ยคิดถึงเมื่อไหร่จะมาสักทีหนึ่งวันนี้ก็มาแล้วก็อย่างที่เห็นคือมันแบบ ปลื้มอ่ะ
อืม
มันปลื้มจริงนะ
แล้วเราก็เห็นได้ว่าน้องเขาตั้งใจกับอัลบั้มนี้มากๆดูจากทั้ง
ใช่
MV costume อะไรหลายอย่างคือ
รูปภาพโปรโมทอะไรอย่างเงี้ย
เขาจัดเต็มเลยอ่ะเออ
จริงจัดเต็มเลย
อืม
เขาแบบครั้งนี้เขาเอาอ่ะเออ
เขาเอาอ่ะนะครับก็ได้แต่เป็นกำลังใจให้น้องๆนะครับผมได้มีผลงานดีๆแล้วก็ให้ทุกคนเป็นที่รู้จักมากขึ้นชื่นชอบน้องๆมากขึ้นครับผมโอเคอันนี้ก็จบแล้วสำหรับ
อ่า อืม ครับ
Reaction เพลง Favorite Boy นะครับจากหนุ่มๆ ACE นะครับหวังว่าทุกคนคงจะ enjoy แล้วก็สนุกไปกับเรานะครับผมก่อนจากกันไปนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแล้วก็ฝาก แฮชแท็ก IPONDTV ใน Twitter ด้วยนะครับสำหรับวันนี้พวกเรา3คนขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ